ท่านโพสีภิกขุถามมาว่าภวังค์กับจิตต่างกันอย่างไรทำไมพระเดี๋ยวนี้จึงทำภวังค์จิตไม่ได้ และมนุษย์เรา 30-40 ปีทำไมจึงไม่มีลูกหรือเป็นเพราะกรรมแต่งจำกัดสัตว์เท่านั้น ภวังค์กับภวังค์เนี่ยภวะเนี่ยคือความมีความเป็นท่านแบ่งเป็นสามกามภวะรูปภวะอรูปภวะกามภพรูปภพอรูปภพนะฮะ ส่วนจิตน่ะ หมายถึงธาตุรู้ ธาตุรู้ธรรมชาติได้รู้คิดรู้นึกปรุงแต่งในอารมณ์ เก็บสั่งสมได้ในอารมณ์ธรรมชาตินั้นชื่อว่าจิต นะเพราะฉะนั้นเมื่อกล่าวถึงภพ ก็ต้องหมายถึงจิต เพราะภพเรากำหนดได้จากภูมิของจิตถ้าไม่มีจิตแล้วภพก็ไม่มีความหมาย นี่ เพราะนั้นภวังคจิตเนี่ย เมื่อบวกกันแล้วก็เป็นภวะกับจิตก็บวกกันแล้วก็เป็นภวังคจิตหมายถึงจิตที่เป็นองค์ของภพหรือจิตผู้ครองภพคือครองความเป็นเจ้าในกามภพรูปภพอรูปภพ เนี่ยเป็นอย่างนี้ ที่ท่านถามว่าทำไมพระเดี๋ยวนี้จึงทำภวังค์จิตไม่ได้ทำไมจะทำไม่ได้ครับเรามีภวังค์อยู่ทุกขณะนะ เดี๋ยวนี้ท่านพระคุณเจ้าก็มีภวังค์กันตั้งกี่แสนโกฏิขณะก็ไม่รู้ ทุกวิถีที่เรารับอารมณ์เมื่อจะเป็นอารมณ์หนึ่งจิตต้องลงภวังค์ก่อนทุกครั้งไป ทำได้แล้วไม่ต้องตั้งใจทำมันเป็นอัตโนมัติเป็นไปเองด้วยครับท่าน มันเป็นเองไม่ต้องไปตั้งใจทำมันด้วยมันเป็นอัตโนมัติเป็นไปเองเมื่อสุดวิถีอาจจะเป็นอารมณ์หนึ่งแล้วมันต้องลงภวังค์แล้วก็ขึ้นรับอารมณ์อื่นใหม่แล้วก็เสร็จแล้วก็ลงภวังค์อีกถ้าไม่ลงภวังค์ตราบใดเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ตราบนั้น เนี่ยเพราะนั้นมันเป็นอัตโนมัติโดยธรรมชาติแล้วไม่ต้องไปตั้งใจทำมันก็เป็นอยู่แล้วครับเรื่องนี้ ที่ท่านถามนะคงจะหมายถึงเกี่ยวกับทางสมาธิกับมังครับภวังคจิตไม่ใช่สมาธินะครับไม่ใช่สมาธิ สมาธิต้องอยู่ต้องพ้นภวังค์ถ้ายังไม่ภวังค์อยู่เป็นสมาธิไม่ได้ ในฌานวิถีน่ะ จิตต้องขึ้นจากภวังค์แล้วในฌานวิถีน่ะจิตตกภวังค์ไม่ได้ถ้าตกภวังค์ก็ไม่ใช่ฌานไม่ใช่อยู่ในฌานในสมาธิจิตก็เหมือนกันจิตลงภวังค์ไม่ได้ จิตเข้าภวังค์นะครับ ก็ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านพูดธรรมดาไม่ใช่อภิธรรมพูดจิตเข้าภวังค์ก็คนที่ว่า นั่งตะลึงนี้ไม่รู้เรื่องนี้หน่อยเนี่ยนั่งเหม่อไอ้คนนี้กำลังตกภวังค์อยู่นั่งเหม่อความหมายชาวบ้านเนี่ยนั่งเหม่อตาลอยไม่เป็นส่งใจลอยไปที่ไหนก็ไม่รู้นี่จิตเข้าตกภวังค์กำลังตกภวังค์อยู่คนนี้หรือคนที่หลับสนิท ไม่มีฝันก็ตกภวังค์ นี่ แต่ถ้าตามทัศนะทางอภิธรรมแล้วคำว่าตกภวังค์น่ะเป็นทุกขณะที่เปลี่ยนอารมณ์เลยวันหนึ่งมันตกกี่โกดกี่ล้านขณะก็ไม่รู้วันวันหนึ่งนี่เพราะฉะนั้นนี่ตามแนวปรมัตถ์ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่คล้ายสิครับคล้ายไม่ได้ทีเดียวอ่ะเพราะว่าจิตตกภวังค์น่ะ จิตมันว่างไม่ได้ในภวังค์ก็ยังมีอนุสัยกิเลสในภวังค์ก็ยังมีกรรมอารมณ์นิมิตกรรมนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์อันใดอันหนึ่งอยู่นี่ครับจะไปว่างจากโลภะโทสะโมหะไม่ได้ ในภวังค์นะครับ ไม่ได้ อนุก็ถ้าเราถ้าอย่างนั้นกรรมจะตามไม่ได้อย่างไรล่ะ ภวังค์ไม่ได้ต่อจากปฏิสนธิแต่ในขณะที่จุติจิตนี่นะขณะนั้นมันก็มีอนุสัยอยู่ในจุติจิตนั้น จุติจิตนั้นเพียงทำหน้าที่เปลี่ยนภพเท่านั้นเองนะครับเปลี่ยนภพเท่านั้นเองคล้ายๆอย่างนี้คล้ายๆคนเรานี่เนี่ย เปลี่ยนยูนิฟอร์มออกจากตัวเท่านั้นเอง ถอดยูนิฟอร์มทหารออกเอายูนิฟอร์ม ประชาชนสามัญราษฎรธรรมดาแต่งสากลถอดจากสากลเอายูนิฟอร์มทหารใส่เป็นการถอดยูนิฟอร์มนั่นเอง ได้ 100% เลยอนุสัยน่ะเป็นจิตตสัมปยุตเป็นสารมัญธรรม อนุสัยเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับรูปธรรมไม่ได้ไม่คือนามธรรมจะแฝงอยู่กับรูปธรรมไม่ได้
ว่าสนาให้ฟัง ว่าก็หมายถึงเมื่อมาเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย วาสนาที่ติดมานั่นทำให้ท่านกระโดดข้าม แอ่งน้ำไม่ได้ อย่างนี้อะไรมันติดมา กับรูปธรรมนั่น
ไม่ใช่รูปธรรมครับ วาสนานี่เราไม่ถือเป็นกิเลสนะครับไม่ถือเป็นอนุสัยอุปมางี้ อุปมาว่าตู้เราอบด้วยมะเครื่องหอม อบด้วยเครื่องหอมอบมานานแล้วต่อมาเราเลือกเครื่องหอมนั้นออก กลิ่นหอมยังติดตู้อยู่ชั้นใดวาสนาก็ชั้นนั้นแม้กิเลสจะถูกถอนแล้ว คือเลือกเอาเครื่องหอมนั้นออกไปแล้วทิ้งไปแล้วเผาไปแล้วแต่ความหอมยังติดอยู่เป็นวาสนา ไม่ได้ถ้าว่ารูปไม่ได้ครับกิเลสจะอยู่กับจิตเกิดกับจิตดับกับจิตไม่ใช่เกิดกับรูปดับกับรูปไม่ได้เพราะสารีบุตรที่กระโดดเนี่ยกระโดดด้วยใจของท่านนะหากล่ะ อนุสัยมองด้วยสภาวะไม่ใช่อำนาจ เพราะอนุสัยนี่นะอุปมาเหมือนเมล็ดมะม่วง เมื่อเป็นเมล็ดมะม่วงอยู่เรายังมองไม่เห็นต้นใบเนี่ย เป็นเจตสิกกระทำที่ดองอยู่นั้นใช่ไหมท่านถามอย่างนั้นใช่ไหมฮะ ตอบยาก จะตอบบอกว่าเม็ดมะม่วงเม็ดนี้น่ะ บอกมีต้นมีใบใช่ไหมผมตอบท่านไม่ได้ขณะนี้มีไม่มีต้นใบ มันต้องมีเหตุปัจจัยมาพร้อมนะก่อนต้นใบถึงจะงอก ตอบยาก จะตอบบอกว่าเม็ดมะม่วงเม็ดนี้น่ะ บอกมีต้นมีใบใช่ไหมผมตอบท่านไม่ได้ขณะนี้มีไม่มีต้นใบ มันต้องมีเหตุปัจจัยมาพร้อมนะก่อนต้นใบถึงจะงอกเหมือนกันเหมือนกับที่ท่านถามบอกว่าอนุสัยน่ะเป็นเจตสิกธรรมอย่างนั้นใช่ไหมเหมือนกันครับเหมือนกับประเด็นนี้แหละถ้าอย่างนั้นน่ะท่านน่าจะตั้งปัญหาบอกว่าโสดาปฏิมัคคจิตโสดาปฏิผลจิตอนุสัยมีหรือเปล่า ถ้ามีทำดำทำขาวทำดำทำขาวสังฆะกัน เนี่ยไม่ได้สิมรรคจิตผลจิตยังมีอนุสัยขึ้นเป็นอารมณ์หรือเปล่าอนุสัยเป็นเจตสิกหรือเปล่าถ้าถือว่าอนุสัยเป็นอารมณ์อนุสัยเป็นเจตสิกธรรมถ้างั้นทำดำทำขาวสังฆะกัน ผิดหลักของสภาวธรรม นั่นแหละเข้าประเด็นอย่างลักษณะที่ท่านถามนี้ กิเลสน่ะอนุสัยกิเลสน่ะมีอยู่ในโสดาปัตติมรรคจิต โสดาปัตติผลจิตก็มีเพราะพระโสดาน่ะตัดแต่สังโยชน์เบื้องต่ำสังโยชน์เบื้องสูงที่ท่านตัดไม่ได้ จะหายไปไหนเสียถ้าจะบอกว่าไม่มีเลยถ้าไม่มีเลยงั้นโสดาปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตจะต่างอะไรกับอรหันตมรรคจิตอรหันตผลจิตล่ะจะต่างอะไรกันถ้าหากว่าไม่มีสังโยชน์เบื้องสูงก็ไม่มีในขณะนั้นแล้วก็จะต่างอะไรกับมรรคจิตผลจิตของพระอรหันต์ ต้องมีอะไรต่างกันสิไอ้ข้อต่างกันก็คือว่า แม้ในขณะโสดา ปัตติมรรคจิตโสดาปัตติผลจิตนั่นแหละอนุสัยก็มีอยู่ด้วยในขณะนั้น แต่ขณะนั้นน่ะอนุสัยเหล่านั้นน่ะไม่มีพฤติกรรมต้องพูดอย่างนี้ ไม่มีพฤติกรรมเหมือนกับเม็ดมะม่วงเก็บเอาต้นใบเอาไว้ ขณะนั้นจะชี้บอกว่าไหนชี้ต้นมะม่วงมาให้ดูสิชี้ไม่ได้ผ่าก็ไม่เห็นไปผ่าไปเป็นซอยเม็ดมะม่วงออกมาก็ไม่เจอต้นเจอใบต้องรอปัจจัยมันเร่งเร้าเสียก่อน มันไม่ยังงอกขึ้นมาฉันใด ขณะมรรคจิตผลจิตของพระอริยะบุคคลเบื้องต่ำก็ฉันนั้น แบบนี้อนุสัยนี่อย่างที่ท่านว่านี่แหละพระสารีบุตรนี่แหละวาสนาติดอยู่มาเรื่อยแต่วาสนาไม่ใช่อนุสัยนะ อย่าไปปนกับอนุสัยนะครับวาสนาเนี่ยวาสนาทำไปโดยที่ไม่มีเจตนาเป็นเครื่องสัมปยุตเลยทำไปด้วยความเคยชิน เพราะว่าอบรมมานานเหมือนกับเราอบเครื่องหอมในตู้หรือเอาเครื่องหอมออกตู้ก็ยังหอม วันนี้ได้3 ทุ่มแล้วครับเห็นจะพอสมควรแก่เวลานะครับ ปัญหาก็